อ่ะ คัดที่สอง ยี่สิบสองเดือนสาม ห้าสิบแปดวัน เจาะไข่ แม่เป็น Enchi Pastel พ่อเป็น Banana และ Super Pastel Spider Cinnamon เอา อืม
เนี่ย
อืม เป็น pastel pastel cinnamon หรือเปล่า หรือ super pastel cinnamon นะ ได้พ่อมา พ่อสอง อันนี้ลุ้น Banana Enchi Pastel ตัวท็อป ของ Banana แล้วก็ Super Pastel Enchi Spider Cinnamon ติดพ่อสอง Super Pastel Cinnamon Spider แต่ไม่รู้มี Enchi หรือเปล่า ถ้ามี Enchi ก็เป็นตัวท็อป ตัวขาวลายสวย เดี๋ยวเราออกไข่
นี่คือโป๊ะงั้นเลยเหรอเนี่ย
อืม Banana จะได้มั่งไหมนี่ โอ้ Cinnamon มาแต่ไกล Pastel Cinnamon หรือ Super Pastel Cinnamon น่าจะ Super Pastel Cinnamon ออกม่วงม่วง Super Pastel Cinnamon ม่วง
อือหือ
ม่วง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  มาอยากได้ banana combo banana Enchi ก็ยังดี ปีแล้ว ไม่ได้ banana Enchi ได้แต่ banana Enchi pastel banana pastel นี่ก็ติดพ่อสอง พ่อปีสองศูนย์เชื้อแรงมาก สองคัดเลย พาสเทล หรือ super pastel อันนี้น่าจะมี spider ด้วย มองไม่ใช่ มี spider น่าจะเหมือนพ่อ คล้ายๆพ่อ
พ่อก็ได้ตัวผู้
ต้อง Super Pastel Enchi Super Pastel Enchi Cinnamon อย่างเงี้ย มีไหม นี่มาเลย Pastel Enchi Enchi Pastel อันนี้ Enchi Pastel หรือ Super Enchi Pastel ยังไม่ นะดูหัวก่อน นี่น่าจะแค่ Enchi Pastel อันนี้ได้แม่มาเลย
ไม่ได้แม่มา
หรือ Super Enchi Pastel นะ เดี๋ยวรอออกจากไข่แล้วเดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีนึง ปิดให้หน่อย